โอ้งานแต่งมันคือความเลิศเลอแต่ค่าใช้จ่ายสูงชนะทำไงดีถ้าหมดตัวไปกับช่างภาพคงไม่เหลือเงินสำหรับงานเลี้ยงแน่ๆแล้วถ้าแอปเอาอาหารมาเองโดยไม่มีใครเห็น อย่างนี้มันปังไหมล่ะ และถ้าไม่โดนสอยด้วยกาจอมเฮียบซะก่อนแล้วนะ ไลลาพิซซ่า เงินหม่ำได้ และไก่แสนอร่อยกว่าของขวัญน่าเบื่ออย่างไอโฟน ชม สิบเจ็ด วิธีสุดเจ๋งในการรอดพ้นความหิวโหยในงานแต่งแบบฉลุย มาส่องเทคนิคสุดแนวจากบ่าวสาวในวิดีโอของเราดิ มันสุดแสบเลยล่ะ ชมกันเลย สถานที่จองแล้วต่อไปต้องเลือกขนม งานยากเชียวละแถมราคาร้านนี้ยังแรงเวอร์ นางมีไอเดียเด็ดสั่งสลัดราคาเบาๆและพิซซ่าสุดโปรดกันดีกว่าไว้เหมือนโกหกเด็กส่งของก็มาถึง ต้องรีบก่อนการ์ดจอมเฮียบมาสอย ใส่ตีนผีเลยล่ะ โอ้ไม่ชุดทำพังหมดเลย คะแนนหนึ่งต่อศูนย์ จะหั่นเจ้าสาวแบบนี้เลยเหรอ โหดไปแค่ตัดเค้กแต่งงานเท่านั้นเองแหละ ถ้าไม่กินเราถือว่าพลาดอย่างแรงบอกเลยแอลกอฮอล์คือของที่ต้องมี ตัดแล้วแหวกตรงกลางแล้วทาไอซิ่ง แล้วอีกก้อนก็วางทับ ทำแบบนี้สามชั้น เค้กมีสี่ส่วนต่างกัน ให้จัดเรียงเป็นพีระมิดเคลือบด้วยฟองดองขาว กระโปรงต้องฟรุ้งฟริ้งด้วยตุ๊กตาบาร์บี้สักหน่อย ยังไม่พอแต่งด้านล่างด้วยลูกไม้กินได้ เสร็จแล้ว กาจอมเฮียบไม่ทันสังเกตแน่ งานแต่งไม่ปังถ้าขาดดนตรี พวกมาพร้อมกีตาร์ กาตัวแสบไม่สังเกตเลย เพราะนี่มันแผนลวงชัดๆร้องได้เสียที่ไหนมันของกินตั้งหาก งานเลี้ยงแบบพุงกางมักให้ความรู้สึกเลิศกว่าเพลงอีกนะ อืมน่ากินจัง แต่ปัญหาคือนักดนตรีตัวจริงมาแวว ในกระเป๋านั่นคือกีตาร์จอมแสบเสร็จชะละ หากเผลอรีบดื่มในงานบอกได้เลยว่าเมาหัวทิ่มแน่ และจะทำงานก็พังอีก งั้นเอาแบบชิวๆดีกว่าไหม อาหารไม่พอหรือ แขกในงานจัดการได้ ของฟรีอยู่นี่เกิบกินได้ แค่ใช้แป้งฟองดองสีเดียวกับรองเท้า และอาจใส่แม่พิมพ์ซิลิโคน หนึ่งนาทีผ่านไปส้นเกิบก็พร้อมเสิร์ฟ ตอนแกะออกต้องระวังหน่อยนะ แล้วทากาวแทนอันเก่า แค่นี้ก็เนียนแล้ว เซอร์ไพรส์เพื่อนดีเลย เจ้าสาวมีเรื่องโม้เพียบ ดูสิได้เงินเท่าไหร่ ดอลลาร์จะมีประโยชน์ยิ่งกว่าถ้าหม่ำได้ด้วย กาดจอมบื้อยังไม่เอะใจอีก ไปหรือยัง ลุยต่อให้พุงกางเลย หมวกปีกกว้างอย่างเท่ นั่นมันประเพณีของชาวเม็กซิกันนี่นา เปล่า บ่าวสาวกำลังอาบ แต่ไม่ใช่เม็ดข้าวนะ มันคือเกล็ดหวาน แถมยังกินได้อีกต่างหาก รีบคว้าให้ได้มากที่สุด แล้วเติมนมในชามหมวก อาหารเช้าของงานแต่งพร้อมแล้ว อร่อยได้เลย ข้าวใหม่ปลามัน อย่ากังวล กาดจับไม่ได้หรอก ต่อให้พยายามแค่ไหนก็ตาม ได้เวลาเซอร์ไพรส์ โอ้ แย่แล้ว สูทเลอะหมดเลย แต่เจ้าบ่าวมีไอเดียปัง ใช้ชีสและพันด้วยริบบิ้น ใช้แบบและสีผสมอาหารเพื่อวาดโบ จัดส่งด้วยมีดคมๆ ขั้นตอนสุดท้าย ติดมะกอก เสร็จละ ชุดใหม่ดูดีกว่าเดิมด้วย แถมยังกินได้อีกต่างหาก ชีสครึ่งหนึ่งสำหรับหวานใจ โรแมนติกเนอะ และที่สำคัญคือมันอร่อย เชียส กินกันเลย ถึงเวลาอวยพรบ้างแล้ว ขอให้บ่าวสาวมีสุขภาพดีและมีความสุขและอิ่มอร่อย คิดว่าของกินหมดแล้วอะดิ คิดผิดมาก อะไรอยู่ในมือของเจ้าบ่าวล่ะนั่น ไม่ไอศกรีม มันเจ๋งเวอร์ จะคุยทำไม หม่ำเลยดีกว่าแขกในงานมากันเพียบจึงต้องจัดที่นั่งส่วนตัว งานนี้กาดไม่สงสัยแน่ ป้ายที่นั่งสำหรับงานแต่งงานแบบลับเฉพาะ มันคือขนมปังขิง เคลือบขนมปังด้วยไอซิ่ง พิมพ์ชื่อแขกลงบนกระดาษเวเฟอร์ วางด้านบน ใส่ขนมปังขิงลงในขนม แล้วแต่งด้วยโบ ดีงาม เคล็ดลับเจ้าบ่าวโป๊ะมาก อร่อยด้วยของขวัญคือสิ่งเลิศสุดของทุกงานแต่ง มาดูกันว่าจะได้อะไร มันคือกุญแจรถ ใครใจป้ำขนาดนี้ หรือเจ้าสาวจะโชคดี ในนี้มีอะไรเนี่ย ไอโฟนใหม่ ไม่เอาอะ ลองอีกที ตายจริง นี่ไง ของขวัญที่อยากได้ ไก่ย่างห้าดาว ในที่สุด บ่าวสาวผู้หิวโหยก็อร่อยจนหยุดไม่อยู่ เอาไอโฟนมาแลกก็ไม่ยอมละงานนี้ กาดไม่ยอมให้เข้าไปพร้อมอาหารแน่ เพื่อนเจ้าบ่าวปิ๊งไอเดีย กาดชักสงสัยเสียแล้ว แต่ต้องผิดหวังสุดๆ แหวนน่ะของจริง แต่หมอน่ะหม่ำได้ มันง่ายนิดเดียว แค่ทาบัตเตอร์ครีมไอซิ่งบนก้อนเค้ก เกลี่ยให้ทั่วและปิดทับด้วยเค้กอีกชิ้น ทำให้ดูหรูหราขึ้น โดยใช้มีดจัดขอบโค้งอีกนิดนึง ด้านบนทาด้วยไอซิ่งให้ทั่วทั้งลูก ปิดด้วยฟองดองขาวตามรอยรูปเค้ก จัดให้เรียบและตัดส่วนเกินออก ใช้ลูกกลิ้งงานเย็บผ้าสร้างลวดลายแจมๆตกแต่งด้านข้างอีกหน่อย มันงามเวอร์เบอร์นี้ ตกแต่งด้วยลูกไม้โบ และลูกปัดกินได้สีทอง เลิศมาก มาร่วมยินดีกับบ่าวสาวหน่อย แหวนทิ้งไปเลย คู่ใหม่ปลามัน ไม่ต้องพูดถึงมันแล้ว ไม่มีก็ได้ แต่ไร้ของกินนี่สิพัง อาหารเอาเข้าไปในงานไม่ได้ แต่เจ้าสาวมีทางออก ไม่มีคัพเค้กไม่ใช่ปัญหา เจ้าบ่าวห้ามไม่ทันซะละ แหวนแต่งงานอยู่ในคัพเค้กด้วยไง ปัญหาใหญ่เลย ต้องใช้เครื่องสแกนแล้ว ได้เลย แหวนอยู่นี่ รอดไป ของว่างน่ากินแบบนี้ ในไม้เสียบอันเดียว จะแบ่งไงดี นี่จะกินชีส นี่จะหม่ำมะเขือเทศ และนี่จะกินซาลามี่ หืม ได้แค่ไม้เสียบ ช่อดอกไม้ให้เจ้าสาวหน่อยไหม กาดใจร่มๆ แค่ดอกไม้นะ เฮ้ย คิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว มีใครเห็นไหมว่ากุหลาบดอกนี้แปลกยังไง ใช้กระดาษกินได้ตัดเป็นกลีบ ใช้น้ำทาแต่ละกลีบด้วยนะ ยึดเข้าด้วยกันให้มันซ้อนเป็นชั้นๆ เสร็จเรียบร้อย โยนดอกไม้นี่ไอเดียไม่เลวเลย ต้องกินได้ด้วย จะพลาดโอกาสได้อย่างไร จะโยนช่อดอกไม้ที่เหลือแล้วนะ ไม่รอดมือกาดแน่ๆ อดหม่ำขนมเลยทีนี้ งานแต่งคราวนี้สำเร็จลงได้ แม้ต้องผจญความเฮี้ยบสารพัด บ่าวสาวต่างมีความสุข เพราะพวกแอปกินอาหารอย่างอิ่มหมีพร้อมกับแขก อาหารก็อร่อยโดนใจ แต่บางคนยังหิวอยู่เลยนี่ เคล็ดลับใดที่คุณชอบมากที่สุด จะหม่ำเครื่องประดับอะไรดี ออกความเห็นกับเราหน่อยดี แบ่งปันสูตรเด็ดสำหรับงานแต่งแสนอร่อยเพื่อบ่าวสาวมือใหม่จะได้เทคนิคเจ๋งๆไปใช้กันไง